โอเค ต่อมาจะเป็นการโอนย้ายนะครับ สำหรับระบบที่ใช้เฉพาะที่เป็นโปรแกรมหน้าร้านอย่างเดียวไม่มี Headquarter นะครับ ระบบเนี่ยจะไม่สามารถโอนย้ายข้ามสาขาได้ แต่จะสามารถโอนย้ายระหว่างคลังย่อยในร้านได้นะครับ โอเค เราจะมาที่ควบคุมสินค้าคงคลังนะครับ เลือกที่ระบบตัดออกตรงนี้ครับ กดเพิ่มข้อมูลนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยชนิดการเบิกด้านขวา ก็จะมีประเภทการเบิกต่างๆนะครับ หลักๆที่ใช้กันเนี่ยก็จะเป็น Finish Waste ตัดของใช้หรือว่าสูญเสียนะครับ แล้วก็เป็นโอนย้ายไปยัง Store ครับ ให้เราเลือกอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกครับว่า จะเอาของจากคลัง main เนี่ยไปสู่คลังไหนนะครับอาจจะเป็นคลัง fresh แบบนี้ เสร็จแล้วก็เลือกสินค้าที่ต้องการจะโอนย้ายได้เลยครับ ด้านล่าง ก็เลือกสินค้านะครับ เสร็จแล้วสถานะก็เหมือนเดิมเลยครับ จะมี pending กับ approve นะฮะ ให้เรา pending ไว้ก่อนอันดับแรก แล้วก็ค่อยให้ผู้จัดการเนี่ยมาตรวจสอบแล้วก็ทำการ approve นะครับ กดบันทึก ก็จะเป็นอันเรียบร้อยครับ รายการตรงนี้ก็จะไปสู่คลังเฟสเรียบร้อยแล้ว นะฮะ